เราจะมาแซ่บๆกันกับเมนูสามัญประจำบ้านกันนะคะโดยใช้ปลากระป๋องกัปตันเรือนะคะเป็นตัวนำความแซ่บวันนี้ค่ะจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันอีกแล้วค่ะค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำยำปลากระป๋องค่ะแบบแซ่บๆนะคะที่เคยยำมาน่ะบอกเลยค่ะเป็นวิธีการที่ผิดนะ ยำกันมาผิดตั้งนานวิธีการที่ยำปลากระป๋องแบบที่ถูกต้องนะคะ ยำออกมาแล้วมีความน่ากินรสชาติอร่อยขึ้นค่ะเขาต้องยำกันแบบนี้ค่ะไปค่ะตามกันไปค่ะเดี๋ยวการพาไปยำนะคะวันนี้นะคะปลากระป๋องที่การเลือกใช้ค่ะเป็นยี่ห้อกัปตันเรือนะคะ การเลือกใช้ไซส์ขนาดกลางนะนี่เลยเขาจะเป็นปลา5ตัวแบบเน้นๆเลยนะคะอัดแน่นกันอยู่ในกระป๋องเลยค่ะการจะใช้3กระป๋องนี้ค่ะวันนี้นะคะการจะใส่เป็นมะม่วงฝอย แบบนี้เลยค่ะหอมแดงซอยตะไคร้ซอยถั่วฝักยาวนะคะพริกขี้หนูสวนนะคะเขียวแดงค่ะใบสะระแหน่มะกรูดซอยค่ะแล้วก็มะนาวค่ะ ยำง่ายๆนะคะให้แตกต่างค่ะมาค่ะลงมือยำกันเลยค่ะแป๊บเดียวเองค่ะเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะนี่ค่ะฝาเปิดง่ายปุ๊บปั๊บทันใจนะคะค่ะเทปลากระป๋องนะคะใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะแค่เปิดออกมานะคะกลิ่นแบบหอมฉุยชวนหิวมากๆเลยค่ะตัวจะอวบๆอันๆแบบนี้เลยค่ะ1กระป๋องผ่านไปนะคะอย่าลืมค่ะการจะใช้3กระป๋องนะคะซึ่งมีเนื้อปลาค่ะอยู่ประมาณ5ตัว3กระป๋องก็ประมาณ15ตัวนะคะกินกันแบบว่า แซ่บกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ นี่เมนูอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวการแปะลิงก์ค่ะช่องทางการสั่งซื้อค่ะไว้ใต้คลิปนะคะนี่ประมาณนี้ อย่างที่การบอกตั้งแต่ต้นค่ะวิธีการยำแบบแตกต่างนะคะปกติเคยยำกันแบบว่าเอ๊ะทำไมยำออกมาแล้วไม่น่ากินหน้าตาทำไมมันดูเละดูเทะนี่เลยจ้าของการนะคะจะใช้วิธีนี้ค่ะเมื่อเทปลากระป๋องนะคะรวมกันแบบนี้แล้วค่ะการจะมาทำการแยกปลากระป๋องออกจากน้ำซอสกันค่ะแล้วเอามาเรียงใส่จานที่เราจะจัดเสิร์ฟเลยนะคะของการจะใช้จานใหญ่หน่อยเพราะว่าเครื่องเคียงการเพียบเลยเครื่องยำนะคะ <laughs> การจะยำแบบว่าแซ่บๆกันไปเลยนะคะ นี่ดูขนาดตัวของเขานะคะแบบน่ากินมากค่ะตัวอวบอั๋นเชียน้ำซอสเขาแบบว่าหอมแล้วก็เข้มข้นมากเลยค่ะเนี่ยหอมมากเลยเนี่ย นี่แหละวิธีการทำง่ายๆนะการจะไม่ยำรวมกันไปเลยเนื้อปลาเขาจะเละเทะนะคะเขาจะไม่เป็นชิ้นไม่เป็นตัวแบบนี้นี่เลยค่ะการจะแยกนะคะปลาค่ะออกจากน้ำซอสนะคะนี่กันจะให้ดูความเป็นชิ้นปลานะคะ แบบน่ากินมากเลยนะคะอ้าวค่ะเดี๋ยวการจะพักในส่วนของเนื้อปลาค่ะที่แยกออกมาแล้วนะคะไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้วนี่ค่ะน้ำซอสนะคะวิธีการยำค่ะของการง่ายๆมากๆเลยนะคะซึ่งน้ำซอสของปลากระป๋องกัปตันเรือเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างที่จะมีรสชาติดีอยู่ละถ้าจะเอามายำการก็จะเพิ่มแค่นี่เลยค่ะมะนาวค่ะบีบมะนาวลงไปเลยนะคะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะด้วยความอร่อยของปลากระป๋องอะเขามีมากอยู่แล้วอะค่ะ ความเจ้มจนเขามีความเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ <laughs> การบีบมะนาวไปก่อนนะคะสักประมาณ2ลูกค่ะนี่ความเปรี้ยวความแซ่บนะคะขึ้นอยู่กับความชอบเลยจ้า เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะไม่ต้องรอใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วถึง ค่อยทำอะไรเงี้ยไม่ต้องค่ะสามารถนึกอยากจะกินตอนไหนนะคะเราก็ลุกขึ้นมายำเลยค่ะยำแบบนี้เลยจ้า ชิมค่ะ เติมน้ำปลาค่ะกะจะเติมน้ำปลาสักประมาณ2ช้อนนะคะ ไม่แซ่บนะคะก็เพิ่มมะนาวไปอีกลูกค่ะ นี่ก็จะเพิ่มน้ำปลากับน้ำมะนาวลงไปนะคะ แซ่บมากอร่อยมากค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะโรยพริกค่ะใส่ลงไปเลยนะคะแบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งก่อนนะคะค่ะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำยำแบบง่ายๆนะคะเราก็จะเอาน้ำที่เรายำมาค่ะตักมาราดบนตัวปลาแบบนี้เลยจ้า นี่เลยค่ะรับรองค่ะทำวิธีนี้นะคะการถึงบอกว่าที่ยำกันมายำผิด <laughs> ถ้ายำแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมปลาก็จะเป็นชิ้นๆเลยค่ะเห็นไหมคะเขาจะไม่แหลก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่แหลกไม่ละเอียดไปกับน้ำเนาะ กับน้ำยำหอมแดงนะคะเราก็จะจัดเป็นสัดเป็นส่วนเลยค่ะกองข้างๆเลยค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปคลุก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 ขยำขยำนะคะพอเวลาเรากินเราก็ตักขึ้นมาปลากระป๋องคำนึงแล้วก็มีผักพวกนี้ค่ะแนมขึ้นมานะคะเหมือนกินอารมณ์คล้ายๆกับประมาณเมี่ยงอ่ะ ประมาณนั้นตะไคร้ซอยค่ะวางข้างๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะเนี่ยพอเวลายกไปเสิร์ฟนะคะโอ้โหจะยกระดับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยกระดับเมนูยำปลากระป๋องอะค่ะให้ขึ้นมาแบบว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ดูดีมีระดับ <laughs> โอ๊ยอยากจะพูดนะแต่พูดไม่ถูก <laughs> เนี่ยค่ะมากน้อยตามความชอบเลยค่ะ แล้วก็การมีถั่วฝักยาวเหลืออยู่นะคะการก็จะเอามาแกล้มด้วยกินเป็นผักไปเลยค่ะหั่นฝอยๆแบบนี้นะคะ อ้าวเด็ดสุดตรงนี้เลยค่ะมะม่วงค่ะ นี่กันชอบมากเลยตักใส่ลงไปเลยจ้า อยากจะใส่อะไรลงไปเราก็หั่นหั่นหั่นซอยๆนะคะใส่เพิ่มลงไปได้เลยค่ะ อ้าวทีนี้เราก็ตกแต่งจัดให้สวยงามนะคะใบสะระแหน่ค่ะไว้ข้างนี้เนาะ อ้าวสะระแหน่กองเมาะเจาะไว้ตรงนี้ดีกว่าเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ เอ้ยใบมะกรูดซอยไม่ฉีกแล้วมาสักขนาดนี้แล้ว พริกค่ะนี่เลยค่ะตามความแซ่บเลยนะคะกองไว้ตรงนี้เนาะ อ้าวใครอยากจะเติมแซ่บนะคะ เขี่ยๆเข้าไปเลยค่ะ การจะเพิ่มผักกาดหอมเข้าไปนะคะผักกาดแก้วผักกาดหอมค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยำปลากระป๋องค่ะแบบถูกวิธีนะคะโดยใช้กัปตันเรือค่ะพาแซบนะคะกับจานนี้ค่ะกับเมนูนี้นะคะลองทำกันดูค่ะรับรองค่ะอร่อยแซ่บถึงใจแน่นอนค่ะนี่เลยการบอกแล้วค่ะยำแบบวิธีที่แตกต่างนะคะรับรองค่ะเราจะได้กินผักที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ยำปลากระป๋องแบบหน้าตาสวยงามด้วยค่ะนี่เลยคือหลายคนคงปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะคะด่านแรกเลยอ่ะที่เราจะอยากกินเมนูนั้นๆอ่ะ คือหน้าตานี่เลยจ้าจัดแบบนี้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะกัปตันเรือพาแซบค่ะนี่เลยยำกันแบบนี้เลยค่ะกินผักได้มากขึ้นนะคะค่ะอุดมไปด้วยคุณประโยชน์เต็มเต็มจานเลยค่ะค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะกัปตันเรือพาแซบค่ะนี่เลยจ้า